มันย่างบ่ไกล ย่างลัดไปมีผู้อื่น
เออ
ไปจอดบ่
หลังโรงพยาบาลอุดรจะค่ายสองหนองประจักษ์ บรรยากาศหลังโรงพยาบาลอุดรเฮา ค่ายหนองประจักษ์ก็เอารถมาจอดพี่น้อง จอดไว้นี่บ่ได้เสียค่ารถ ล็อกรถไปเหรอ ล็อกไป ไปย่างให้ไป จะได้ไปเหยียดขาให้ ไปมึงอีกทีนึงไป สิยืนท่า ถ้าพอมาโรงพยาบาลจ้า ได้มานอน หมอให้ลงมา 3 ชั่วโมง ก็จะได้ขึ้นไปหาลาว มีเวลาไลฟ์สดอยู่อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งจ้ะพี่น้อง อากาศเย็นดีพี่น้อง มื้อนี้บ่ฮ้อน หน้าฮ้อนกำลังหมดไปแล้ว นั่นคือสวนสาธารณะพี่น้อง สวนสาธารณะอุดรธานีเฮา บรรยากาศในเมืองพี่น้อง ปกติก็สิได้เข้ามาช่วงกลางวันเนาะ วันนี้ได้มาช่วงกลางคืนพี่น้อง ได้พาพี่น้องมาเห็นบรรยากาศในเมือง หน้าหนองประจักษ์ศิลปาคมอุดรธานีพี่น้อง มีหม่องนั่งอยู่บ่ทางพุ้น ไปหาหม่องนั่ง หาหม่องนั่งเฮา อีกเวลาชั่วโมงหนึ่งจั่งสิฮอด 3 ทุ่ม จั่งสามารถขึ้นไปหาพ่อได้ ว่าสิได้ซื้อ ฮะ ไป สิได้ซื้อแม็กเลย ที่ข้อยลืมแม็กแล้ว
เขาว่าซื้อกันหนูน่ะ ยื่นซื้อไปจากเวียน
มันเบิดแล้ว ต้องซื้อเป็นกล่อง พ่อใส่ เอาสามแผ่นมันได้ มันเขาเจ้าขายแพง มันเลยบ่ได้ซื้อหมด มันอยู่เซเว่นมันบ่แพง สามแผ่นก็เลยเอาแผ่นละ 5 บาท มันกล่องละ 35 บาท บ่แพง แต่เฮาซื้อ หืม ไป
ปิดสวนแล้ว
แม่นหยัง
ปิดสวน
บ่มีทางเข้าเลยบ่
เขาเจ้าปิด
บ่มีหม่องนั่งขึ้นจักเม็ดเลยบ่ ปิดจังซี่เลย
มันนั่งได้อยู่
บ่
ถ้านั่งก็เขาปิดกัน
บ่ ไป ได้ส่ำใดก็นั่งส่ำนั้น เพิ่นปิดสวนแล้วพี่น้อง มันเลิกแล้ว เพิ่นปิดแล้ว นี่โรงพยาบาลอุดรธานีเฮาพี่น้อง ศูนย์อุดรธานี อันนี้แม่นตึกหม่องพ่อเฮานอนบ่นี่ แม่นบ่ ฮะ ตึกหม่องพ่อ
หลวงตามาบวช
ตึกหลวงตามหาบัว ตึกพอข้างนอนเป็นนั่นน่าอยู่พุ่นบ่
อยู่จุดที่บัตรบ่ได้
บ้านก็ปลูกมันมาราธอนพี่น้องนี่ก็มาเฝ้าพ่ออยู่ ของเฮาให้มันคุ้มค่าเนาะ ไปหาหม้องนั่งนวดขาให้พ่อบ้านกันเลาปวดขาขับรถมาไกล มันจะมีหม้องนั่งบ่ ไฟพี่น้อง ตึกหลวงตาบัว
เขา
ตึกหลวงตาบัว
บางอย่างมึงตั้งนะแต่ก็บันท่อนนะ เรื่องอะไรเรื่องอะไร
จะย่างออกหน้าเขาแม่จืด ไปย่างออกหน้าเขาไปให้ย่างเรียงแถว โอเคไปเขาล้างน้ำกลนเจ้าเออจั่งซั้นจั่งแม่น ลูกเขยที่ดีพี่น้องพาพ่อเฒ่ามาหาหมอ ทำตามหน้าที่ของลูกเขย เมื่อยก็ต้องมาล่ะพี่น้องหน้าที่เลา หม้องนี้จอดบ่ได้บ่ หึ เขาเจ้าคือจอดซั้นน่ะ
จอดอยู่ตอนไปก็บ่ได้จอด ไปก็จอด
บ่ประมาณจักทุ่มเขาเจ้าสิมาล็อกล้อ
นี่
มีป้าย มันมีป้ายไหม ป้ายห้ามจอดมีไหม โรงบาลศูนย์กว้างใหญ่พี่น้อง พู้นแม่นก็แม่น กว้างเด้โรงบาลเรา โรงบาลจังหวัดเรากว้าง พี่น้องสวนอาหารอยู่ทางพู้น คือสิย่างไปบ่ฮอดดอกเวลามันสิเบิดก่อน สิมีหม้องเหยียดขา นวดขาให้พ่อบ้าน เพิ่นออกกำลังกายยามมื้อแลงพี่น้อง ตอนนี้เวลาจักทุ่มแล้วจุดเบิ่งเวลาให้แหน่ หือ เหลืออีกกี่นาที 3 ทุ่มฮอด 3 ทุ่มจะได้ขึ้นไปหาพ่อ เพราะพ่อสิเอิ้นหา เขาเปิดให้คนเข้าแล้วสิเอิ้นหมดแล้ว หมอเปิดให้เขาไปเยี่ยมเอิ้นเลยล่ะพี่น้อง เราบ่ให้ลงมาพี่น้อง แต่เพิ่นจะทำความสะอาดโรงบาล เพิ่นให้ลงมา เพิ่นไปตรวจสอบ เพิ่นเลยให้ลงมาตามเวรเนาะ เราก็ต้องลงมาตามระเบียบเพิ่น 3 ทุ่มเพิ่นก็สิให้ขึ้นไปเยี่ยมอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง นั่นเด้หม้องนั่งหลายอยู่เดะล่ะ มันท่าย่างพี่น้องปวดขา ไปแล้วท่าย่างเรา ขับรถหมู่บ้านปลูกมัน ขับรถมาอุดรพี่น้อง มันก็หายยากอยู่ ผมบ่ได้พักผ่อนสังขารเรา นั่นเด้ วิวงามแท้จุด นั่นเด้ พาพี่น้องเบิ่งวิว นั่นพี่น้องวิวงาม ป๊าดวิวงามแท้จืดข้อยสิมีแนว ถ่ายรูปแล้วตอนนี้ พี่น้องเบิ่งวิวพี่น้อง เบิ่งวิว สวยเด้พี่น้อง สวย ถ่ายวิวพี่น้องเบิ่งกัน หาหม้องปูสาดได้สินวด ไปหาหม้องปูสาด ปูอยู่นี่บ่ได้บ่เพิ่นไปคนย่างล่ะ พี่น้องเบิ่งวิวพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามารับชม